สวัสดีครับ คนมักปั่น Channel นะครับ วันนี้เราออกปั่นหลังฝนตกครับ เมื่อเช้า ตี 5 6 โมงฝนตกมาถนนแฉะหมดเลย วันนี้ว่าจะไม่ออกมาแล้วครับ แต่ก็อยากจะปั่น อยากจะออก พอแต่งตัวออกมา8 โมงแดดจ้าครับ <laughs> เหมือนเป็นใจให้ออกครับ8 โมง แดดจ้า เหมือนเป็นใจให้ออกมาครับ ไปครับไป ไปหาหัวลากดูครับว่าจะมีใครออกมาบ้าง จะไปเที่ยวไหนอย่างไรบ้าง8 โมงครับ8 โมงวันนี้ หรือเราจะบินเดี่ยวไปเรื่อยๆไม่รู้ อาจจะปั่นเรือเดี่ยวไปเรื่อยๆก็ได้วันนี้ออกสาย8 โมงครับ แดดจ้าแล้ว โอเคครับ ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญกดติดตามครับกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผม วันนี้ออกสายครับไม่รู้จะไปไหนยังไง ตามไปดูครับเผื่อมีหัวลากไปเที่ยวบ้าง ไปครับไปตอนนี้เราอยู่คันคลองครับออกจากหางดงมาแล้วไปครับไปไปอย่าไปอย่าไป โอเค เช้านี้ ไม่มีใครเที่ยวครับไม่มีออกมาเที่ยวมันสายครับ <laughs> เราออกปั่น เที่ยวดอยเล่นกันแล้วกัน ตอนนี้กำลังขึ้นดอยคำไอ้ดอยถ้ำนะครับ จะไปดอยถ้ำ แต่ถนนรู้สึกว่า <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปครับขึ้นไปขึ้นไป แล้วเราก็มาถึง วัดดอยถ้ำนะครับ พระธาตุดอยถ้ำ วัดพระธาตุดอยถ้ำนะครับไม่ใช่ดอยคำ เป็นพระธาตุดอยถ้ำ เราเคยมาครั้งหนึ่งแล้วแหละ แต่วันนี้เราก็ ไม่ขึ้นไปครับ จะไม่ขึ้นไป แค่แวะมาชม เท่านั้น สวยงามอยู่ครับสวยงามอยู่ บรรยากาศนะครับ หน้าวัดดอยถ้ำ สวยงามอยู่นะครับ ถ้าเราจะขึ้นบนก็ได้นะครับ ทางชันนิดนึง แต่เราขึ้นบ่อยแล้วเราจะปั่นยาวๆเที่ยววันนี้ครับ วันนี้ปั่นหลังฝนตกครับ วันนี้ปั่นออกมาหลังฝนตกเท่านั้นเอง ว่าจะไปเที่ยวไหนอย่างไร เอาเหงื่อหน่อยครับ ออกมาปั่นเอาเหงื่อแค่นั้นเอง นะครับเรามาขึ้นมาดอยถ้ำแล้วครับ เดี๋ยวเราปั่นเล่นไปเรื่อยๆ อาจจะขึ้นลิงฝรั่งแล้วก็ลงไปครับไป ครับบรรยากาศ ก็เข้ามาจากวัดพระธาตุดอยคำดอยถ้ำนะครับ บรรยากาศสวยครับ ไปดูบรรยากาศดูมันจะฝนจะตกอีกนะครับ วนเข้ามา บนดอยบรรยากาศดีครับเหมือนจะฝนจะตกอีก ฝนจะตกอีกหรือเปล่าไม่รู้ นะครับไป ปั่นเล่นๆครับวันนี้ปั่นคนเดียว เที่ยวได้ ไปครับไป ข้างถนนไม่ค่อยดีนะครับ เหมือนลาดยางบางๆ ขรุขระหน่อย แต่บรรยากาศดีครับ อากาศเย็นๆ สบายๆ เมื่อเช้าว่าจะไป กับกลุ่มทำความเร็วหน่อยครับฝนตกซะด้วยซะได้ ฝนตกซะได้ เลยออกมาสายหน่อย ออกมาสายก็ไม่รู้จะไปไหน หาหัวลากไม่เจอ ก็ขึ้นดอยครับปั่นดอย เล่นเที่ยวดอยเล่น ไปครับไป วันนี้ปั่นเที่ยวดอยกันแล้วกันครับชมดอยเล่นๆ ไม่รู้จะไปไหน หลังฝนตกครับ ก็ถือว่าเที่ยวป่าเที่ยวดอยวันหนึ่งครับวันนี้ สบายชิวๆ ไม่มีเพื่อนปั่นแต่ขยันไปครับ <laughs> เขาเรียกว่าไม่มีเพื่อนปั่นแต่ขยันไป แต่ขยันออกไปไป ถ้าถนนดีนะครับน่าปั่นเลยนะครับเนี่ยเส้นนี้ แต่ทางขรุขระมาก ไปครับไปไม่เห็นบน ดูวิวทิวทัศน์ดีกว่าไปครับไป สวยครับสวย นี่อากาศเย็นๆนะครับ อากาศเย็นๆในเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่เมื่อกี้ออกมา8 โมงแดดร้อนมาก ต้องได้แวบเข้าภูเขา <laughs> ต้องแวบเข้าดอย ปั่นในร่มไม้ชายคาต่อ ไปครับไป ความงามในป่าเขาลำเนาไพรก็อย่างนี้ครับ สวยงามมาก ไม่อยากถ่ายก็ต้องถ่ายครับสวยงามอยากให้เห็นครับอยากให้เห็น เฮ้ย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  <laughs> สนุกเลยนะวิบาก สนุกกันเลยนะครับไป เราก็ไปเรื่อยๆของเราไปเรื่อยๆครับไป วัดป่าธรรมสันติ โอเค เมื่อวานไม่ได้สังเกตนะครับมีวัดอยู่ตรงนี้ด้วย วัดป่าธรรมสันติ อ๋ออันนี้ครับ โอเคไป ไปครับไป อันนี้ถือว่าปั่นมาเที่ยวหลัง น้ำแพร่นะครับ หลังบ้านน้ำแพร่กันแล้วกัน ปั่น เอาความสุขครับ ปั่นสนุกสนุกหาความสุขใส่ตัวเอง ไปครับปั่นเบาๆ ครับคนมักปั่น channel คนมักปั่นครับ ปั่นไปเรื่อยปั่นได้ทุกที่ปั่นไป ครับ เมื่อวานกลุ่มเยอะ ไม่ได้ เก็บรายละเอียดครับ ไปครับไป วันนี้ไปเรื่อยๆ นี้เขาเรียกลิงฝรั่งนะครับเราออกจากลิงฝรั่งมา ดูบรรยากาศหลังน้ำแพร่ครับ ไปครับไป วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่ อยากออกมาปั่น ออกกำลังกายถ่ายวิวสวยๆแค่นั้นเอง เก็บรูปสวยๆ ปั่นคนเดียวเที่ยวไปเรื่อยเปื่อย <laughs> ไปครับไปเส้นทางเดิมครับเส้นทางเมื่อวานเนี่ยแต่ย้อนกลับ จากลิงฝรั่ง เราจะไปบ้านปงเข้าบ้านเปียง เก็บ ความสวยงามของธรรมชาติสวยงาม ยิ่งดูยิ่งสวยครับธรรมชาติ เขาเรียกว่าธรรมชาติ ธรรมชาติยิ่งดูยิ่งสวย ความสวยของบรรยากาศของ ธรรมชาตินะครับ ปั่นไปดูไปบรรยากาศนะ ครับเราจะขึ้นเนินเข้าบ้านเปียงครับ ไปครับไป วันนี้ปั่นคนเดียวเที่ยวดอยครับ นี่เราก็โอเคบ้านเปียงนะครับ เราออกจากบ้านปงมาแล้วโอเคบ้านเปียงแล้วครับไป ความสวยงามอยู่ที่การมองเห็นนะครับ การมองเห็นการสัมผัส ความสุขอยู่ที่ใจ ครับไปครับ ความสุขอยู่ที่ใจ สบายใจก็มีความสุขครับ ไปครับไป ตอนนี้เราก็ ออกจากบ้านโป่งจะเข้าบ้านฟ่อนนะครับ บรรยากาศสองข้างทาง ถนนเส้น บ้านหนองควายไป อะไรอะ สะเมิงครับ บรรยากาศสวยมาก วิวสวยมาก ถ้าคุณไม่ปั่นจักรยานนะคุณจะไม่รู้เลยครับว่าสวยแค่ไหน ถ้าคุณนั่งอยู่หลังเบาะนะครับ คุณจะไม่รู้เลยว่าสวยแค่ไหน เพราะว่าคุณรีบ <laughs> คุณรีบเกินไป แต่ถ้าคุณปั่นจักรยานนะครับ สบายๆ คุณจะรู้ว่าสวยมาก ไป สวยครับ สวยสวย ไปครับ เราก็เขตหนองควายแล้ว จะเข้าบ้านฟ่อนนะครับ ไปครับ ไป ไปครับ ไป เราเข้าบ้านฟ่อนกัน แล้วเราก็มาถึงบ้านฟ่อนนะครับ เราจะเข้าไป วงเวียนช้างครับ เข้าไปเล่นวงเวียนช้างสักหน่อย นะครับ ไป ไปครับ ไป วันนี้วันสามบรรยากาศนะครับ ฝนตก หนาว ร้อน ครึ้มๆ แล้วครับเนี่ย เมื่อเช้าฝนตก ออกมา 8 โมงแดดร้อน ตอนนี้ก็หนาวๆ เย็นๆ ยังไงไม่รู้ สบายๆ ฟ้าครึ้มๆ <laughs> เหมือนฝนจะตกอยู่ว่า <laughs> นะครับ ไป ครับ ด้านหน้าเราจะเป็นดอยเปานะครับ ดอยเปามันมีจะเป็น ถนนปั่นจักรยานนะครับ ถนนเลน ปั่นจักรยานครับ แต่เราไม่เข้าไป เราจะไปวงเวียนช้างครับ จะมีเลนจักรยานครับ มีไบค์เลนอยู่ข้างในครับ ครับ โอเคครับ เราจะไปวงเวียนช้างกัน วันนี้ปั่นสบายชิวๆครับ ดูธรรมชาติ ปั่นเที่ยวดูชมธรรมชาติว่างั้นเถอะ คลิปนี้เป็นคลิป เที่ยวป่าเที่ยวเขานะ <laughs> ไปครับปั่นเล่นสบายๆ ครับผมไปครับไป เที่ยวเล่นธรรมชาตินะชมธรรมชาติ นะครับเราออกจากวัดดอยเปาเข้าวงเวียนช้างครับไปครับยาวไปยาวไป ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวการเกษตรเชียงใหม่ ครับ ตอนนี้เราก็จะโผล่ขึ้นหน้า ในสบรีนะครับ เข้าวงเวียนช้าง นะครับไป ปั่นคนเดียวเที่ยวครับวันนี้ เพราะว่าออกสายฝนตกครับ ไป โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงวงเวียนช้างเหมือนเดิม ครับ วงเวียนช้าง โอเคครับกลับบ้านแล้วครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ออกจาก วงเวียนช้างนะครับ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ วันนี้เราปั่นออกมาสายนะครับเมื่อเช้าฝนตก ก็ปั่นว่าจะหามาลากไปที่แม่วางนะครับแต่ไม่มีใครออกมา เราก็เลยเข้าที่ดอยถ้ำ ครับ ปั่นไปเที่ยวดอยถ้ำขึ้นเนิน หลังน้ำแพร่นะครับพัฒนาครับ ออกจากหลังน้ำแพร่พัฒนามา มาเข้าบ้านเปียงเข้าบ้านฟ่อนครับ ออกวงเวียนช้างเหมือนเดิม วันนี้เบาๆครับ คลิปนี้เบาๆสั้นๆสบายๆถือว่าเป็นคลิปเที่ยว เที่ยวป่าครับเที่ยวป่าเที่ยวดอยก็แล้วกัน ครับผมโอเคครับ ถ้าชอบ วิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยที่สำคัญกดติดตามนะครับ เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผม โอเคครับ คนมักปั่น Channel ครับ อันนี้กลับบ้านแล้วนะครับ เราจะกลับบ้านแล้ว ถึงสี่แยกราชพฤกษ์แล้วครับ กลับบ้านแล้วครับ โอเคครับบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายกลับบ้านแล้ว